เช่นเดียวกันกับประกันสังคมค่ะ ก็ได้มอบของขวัญปีใหม่นะคะ ให้กับผู้ประกันตน ยี่สิบสี่จุดหกหนึ่ง ล้านคน ตรวจสุขภาพฟรีใน สิบสี่ รายการ ในส่วนของผู้ประกันตนชาวจันทบุรีค่ะ ครอบคลุมสิทธิ์ใดแล้วก็สามารถใช้บริการได้ที่ใดบ้าง ร่วมพูดคุยกันกับคุณมาลีช่อไม้ประกันสังคมจังหวัดจันทบุรี สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีสวัสดีค่ะท่านผู้ฟังค่ะ
ค่ะ ท่านประกันสังคมคะ ของขวัญปีใหม่ที่บอกว่าประกันสังคมให้ในปีนี้ค่ะ ถ้าพูดรวมๆมีอะไรให้กับผู้ประกันตนบ้างนะคะ
ค่ะเราก็มีสามอย่างด้วยกันนะคะสำหรับผู้ประกันตนนะคะรายการแรกเลยนะคะตรวจสุขภาพฟรีสิบสี่รายการนะคะอย่างเช่นไขมันในเลือดนะคะความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดมะเร็งปากมดลูกมะเร็งลำไส้เชื้อไวรัสตับอักเสบตรวจเต้านมและรายการอื่นๆนะคะทั้งหมดแล้วรวมสิบสี่รายการนะคะ
ค่ะ
ชิ้นที่สองก็คือนะคะผู้ประกันตนฟันดีด้วยรถทันตกรรมเคลื่อนที่ณสถานประกอบการนะคะณปัจจุบันนี้นะคะมีโรงพยาบาลที่จัดรถโมบายเคลื่อนที่นะคะซึ่งให้บริการณสถานประกอบการนะคะมีการถอนฟันขูดหินปูนผ่าฟันคุดอุดฟันนะคะ ในกรุงเทพและปริมณฑลนะคะมีจำนวนสิบเก้าคันนะคะ
ค่ะ
ถ้าผู้ประกันตนสถานประกอบการไหนที่มีเกินหนึ่งร้อยคนขึ้นไปนะคะถ้าประสงค์จะให้รถโมบายมาใช้บริการเคลื่อนที่ณสถานประกอบการของท่านสามารถประสานมาที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดจันทบุรีได้นะคะ
อืม
เบอร์โทรนะคะศูนย์ สาม แปด สาม ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ สอง ถึง สามนะคะซึ่งเราจะประสานไปที่สถานประกอบการที่เข้าร่วมโครงการให้นะคะแล้วก็อีกหนึ่งข้อเลยนะคะสำนักงานประกันสังคมพัฒนาแอปพลิเคชันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราใช้ชื่อว่า เอส เอส โอ Plus บวกนะคะซึ่งมีประโยชน์อะไรนะคะสำหรับผู้ประกันตนและนายจ้างที่โหลด เอส เอส โอ Plus บวกของเราแล้วนะคะใช้บริการประกันสังคมครบวงจรเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบข้อมูลเงินสมทบนะคะเงื่อนไขการเกิดสิทธิ์นะคะการขึ้นทะเบียนนายจ้างขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนและสมัครเป็นผู้ประกันตนนะคะและที่สำคัญเลยนะคะปัจจุบันนี้สำนักงานประกันสังคมเรานะคะไม่ว่าจะเบิกสิทธิประโยชน์เจ็ดกรณีนะคะหรือว่าบำเหน็จบำนาญอะไรก็แล้วแต่นะคะเราให้เบิกผ่านระบบ e-self service นะคะซึ่งเมื่อ
ค่ะ
เอส เอส โอ Plus ของเราแล้วเนี่ยท่านสามารถยื่นนะคะยื่นขอรับผ่านระบบนี้ได้เลยนะคะ
อืม ค่ะ ท่านคะในส่วนของรถเคลื่อนที่ทำฟันนะคะ เห็นบอกว่าจะต้องมีผู้ประกันตนเกิน หนึ่งร้อย คนใช่ไหมคะ
ค่ะเนื่องจากว่ามีค่าใช้จ่ายเนาะในการที่ว่าเราจะจัดรถออกมาจากกรุงเทพที่ที่โรงพยาบาลที่ร่วมโครงการกับเราอะค่ะ
ค่ะ
เดินทางมาต่างจังหวัดค่ะเราก็อยากให้มีผู้ประกันตนเยอะนิดนึงนะคะ
อืม ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นนี่เกิดจากผู้ประกอบการหรือว่าในส่วนของสำนักงานประกันสังคมจังหวัดเป็นคนดูแลเหรอคะ
ค่ะ อ๋อ อันนี้สำนักงานประกันสังคมรับผิดชอบค่าใช้จ่ายหมดเลยนะคะกรณีมีสี่รายการเนาะถอนฟันขุดหินปูนผ่าฟันคุดอุดฟันนะคะ
ค่ะ
ซึ่งสถานประกอบการไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆเลยค่ะ เพียงแค่แจ้งความจำนงมาที่สำนักงานประกันสังคมจันทบุรีนะคะ ซึ่งดิฉันนะคะ จะประสานไปที่ส่วนกลางนะคะ ร่วมกับโรงพยาบาลที่ เอ็ม โอ ยู กับเราเนี่ยนะคะ
ค่ะ
มาให้บริการท่านได้นะคะ ซึ่งโครงการเราจะมีตั้งแต่เดือนมกราถึงมีนา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ถ้าสถานประกอบการหรือผู้ประกันตนให้ความสนใจเยอะมากๆนะคะ
อืม
เราก็อาจจะต่อโครงการนี้ออกไปอีกอะค่ะ
ค่ะเนี่ยแหละค่ะของขวัญนะคะแหมท่านประกันสังคมคะทีนี้บอกว่ามีสามด้านด้วยกันที่เป็นของขวัญนะคะให้กับพี่น้องผู้ประกันตนทีนี้ชาวจันทบุรีแน่นอนว่าเวลาทำประกันสังคมก็จะขึ้นตรงกับในส่วนของหน่วยงานภาครัฐโรงพยาบาลรัฐแต่ว่าอาจจะมีการขยายพื้นที่แตกต่างภูมิลำเนากันออกไปทีนี้เขาสงสัยว่าจำเป็นหรือเปล่าที่จะต้องเข้ามาในเมืองเข้ามารักษาเข้ามาใช้บริการในเมืองหรือว่าใช้ตามสิทธิ์ได้เลยอะคะ
ค่ะ ขอเรียนชี้แจงอย่างนี้นะคะ จังหวัดจันทบุรีเรานะคะ โรงพยาบาลรัฐที่ร่วมโครงการเมนหลักก็คือพระปกเกล้าใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วโรงพยาบาลประจำอำเภอเนี่ยเป็นเครือข่ายของพระปกเกล้านะคะ ซึ่งถ้าท่านเจ็บไข้ได้ป่วย เราก็แนะนำให้ท่านเข้าโรงพยาบาลประจำอำเภอเนื่องจากว่าไม่ต้องเดินทางมาที่จังหวัดนะคะ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายมาก หรือถ้าโรงพยาบาลประจำอำเภอเห็นควรว่านะคะ ควรจะส่งต่อโรงพยาบาลจะส่งต่อมาที่พระปกเกล้าให้นะคะซึ่งณตอนนั้นเราสมมุติว่าเราเป็นไม่เยอะแต่เรามาโรงพยาบาลพระปกเกล้า เราเสียเวลาเสียค่าใช้จ่ายนะคะ ซึ่งโรงพยาบาลจังหวัดผู้ป่วยก็จะเยอะใช่ไหมคะ เราไม่อยากให้ผู้ประกันตนเสียค่าใช้จ่ายเกินความจำเป็นน่ะนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็สามารถใช้ตามสิทธิ์ได้เลย
ใช่ค่ะ ใช่ ยกเว้นนะคะ ยกเว้นสมมุติว่าเลือกพระปกเกล้าแล้วนะคะ ไม่สามารถเข้าได้ เราเดินทางไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยค่ะ เข้าโรงพยาบาลอื่นนอกเหนือจากที่เราเลือกได้กรณีอุบัติเหตุหรือฉุกเฉินนะคะ ซึ่งถ้าเมื่อเราเจ็บเกิดอุบัติเหตุหรือฉุกเฉิน เราเข้าโรงพยาบาลที่ไม่ได้เลือกตามสิทธิ์ได้นะคะ แต่ต้องแจ้งโรงพยาบาลนั้นๆด้วยว่าเราเลือกโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีไว้นะคะ ซึ่งโรงพยาบาลจะส่งต่อการรักษาหรืออะไรเป็นหน้าที่ของโรงพยาบาลนะคะ
ค่ะ
ผู้ประกันตนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะคะ
ค่ะท่านท่านประกันสังคมคะที่กล่าวมาถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับผู้ประกันตนนะคะเนื่องจากว่ามีผู้ประกันตนค่อนข้างที่จะมากอยากให้ท่านประกันสังคมช่วยบอกกล่าวชี้แจงสำหรับผู้ประกันตนหรือคนที่ยังอยู่นอกระบบอะค่ะให้เข้าสู่ระบบประกันสังคมเพื่อที่จะให้ได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆเรื่องของการดูแลสุขภาพให้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นนะคะ
อ๋อ นะคะ ส่วนสำหรับผู้ประกันตนที่ไม่ได้อยู่ในระบบก็คือไม่ได้เป็นลูกจ้างส่วนราชการภาคเอกชนสถานประกอบการนะคะ คือพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาเนี่ยค่ะทำสวนทำไร่นี่แหละนะคะ
ค่ะ
ถ้าเราไม่มีนายจ้างก็คือเราเป็นกิจการเจ้าของตัวเองทำเจ้าของสวนใช่ไหมคะ ค้าขายอยู่กับบ้านพ่อบ้านแม่บ้านนะคะ สามารถสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ กับเราได้นะคะ มาตรา สี่สิบ คุ้มครองหลายรายการนะคะ ถ้ายังไงแล้ววันนี้ไม่ทราบเวลาจะพอไหมจะขออธิบาย คร่าวๆได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะคะ ผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะ แม่บ้านหรือข้าราชการบำนาญนะคะ ซึ่งหรือผู้ที่ได้รับบำนาญรายเดือนของสำนักงานประกันสังคมแล้วนะคะ ก็สามารถสมัครได้ เงื่อนไขการสมัครนะคะ อายุ สิบห้า ปีบริบูรณ์ ถึง หกสิบห้า ปีนะคะ สถานที่ที่จะสมัครได้ก็คือเคาน์เตอร์ธกส เซเว่นนะคะ แล้วก็สำนักงานประกันสังคม
ค่ะ
แล้วก็เว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคมนะคะ ซึ่งการคุ้มครองเนี่ยนะคะ การมาตรา สี่สิบ เราจะไม่คุ้มครองค่ารักษา เราจะมีค่านอนโรงพยาบาล ค่าจัดการศพนะคะ
อือฮึ ค่ะ
เงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิต ค่าสงเคราะห์บุตรนะคะ แล้วก็เมื่อไหร่ที่ท่านเป็นผู้ทุพพลภาพเราก็มีเงินเดือนให้ด้วย นะคะ ช่องทางการส่งเงินก็หลายช่องทางด้วยกันนะคะ ไว้วันหน้ามีเวลามากกว่านี้จะขออธิบายรายละเอียดค่ะ
ได้ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านประกันสังคมจังหวัดจันทบุรีเป็นอย่างมากนะคะ ที่มาบอกถึงของขวัญปีใหม่ดีๆ ที่ประกันสังคมมอบให้กับผู้ประกันตน แล้วก็เน้นย้ำถึงความสำคัญในการที่เข้าสู่ระบบด้วยวันหน้านะคะ โอกาสหน้าเดี๋ยวคงได้มีการพูดคุยกันอีกค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณเช่นกันค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
นะคะ